สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา ปฏิบัตินะใบงานที่เจ็ดนะครับ เรื่องงานตรวจสอบ และปรับตั้งวาล์วนิรภัยนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราดูใบงานก่อนเนาะใบงานเนี่ยก็จะเห็นว่ามีชุด Service Unit นะชุดนี้ ที่เป็นตัวปรับลมเข้า ชุด ทดสอบวาล์วนิรภัย แล้วก็มีตัวนี้ Needle Valve นะครับ แล้วก็ พอลมเข้ามาในนี้แล้วเนี่ยก็จะมี pressure gauge อยู่สองตัวนะ ตัวหนึ่งเป็นแบบอนาล็อกนะ อีกตัวหนึ่งเป็นแบบดิจิตอล นะครับดิจิตอลนี่จะสังเกตได้ง่ายกว่า พอเราป้อนลมเข้ามาแล้วเราก็ต้องเปิดตัวนี้รอไว้นะฮะ เพื่อให้ลมเขาเข้า ไปที่วาล์วได้ เข้าใจไหมครับอ่ะเรามาดูเลยนะ อันดับแรกเราก็จะต่อสายจากปั๊มลมเนี่ยมาเข้า ชุด service unit โดยที่เราจะต้องมีข้อต่อลมตัวนี้นะครับ ต่อเพื่อเป็น connector นะดึงดูว่ามัน แน่นดีนะแล้วเราก็กดเข้าไปเลยฮะนะอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ ทดสอบอตรวจสอบดูว่าตัวนี้ว่าปิดอยู่นะแล้วถ้าในนี้เพื่อให้ชัวร์ว่ามัน ไม่มีลมเราก็เปิดเพื่อ drain ออกก่อน ไม่มีลมนะปิดไว้นะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกใบงานที่เราจะทำเนี่ยนักเรียน ก็ในข้อสามก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบ นะครับเรื่องของการทดสอบวาล์วนิรภัย ก็ การทดสอบเนี่ย เราจะเริ่มค่อยๆป้อน pressure ลมเข้าไป ในถังเก็บลม นะครับ แล้วเราจะดูสังเกตดิจิตอลนะซึ่งสังเกตเป็นตัวเลขได้ง่ายกว่า ว่า วาล์วเขาเนี่ยจะเริ่มป๊อป ที่ความดันเท่าไหร่ นะครับคำว่าป๊อปก็หมายความว่าเขาระบายความดัน นะฮะเสร็จแล้วก็จะเปิด pressure ไปเรื่อยๆจนเต็มที่นะฮะวาล์วที่ค่าวาล์วที่เขาป๊อปก็คือค่าที่เขาไม่เปลี่ยนแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเลยนะครับ อันนี้เราก็เปิด ลมจ่ายเข้ามาก่อนเสร็จแล้วเราก็มา control ที่ตัวนี้ needle valve ตัวนี้นะครับ อ๋ออย่าลืมเปิด ดิจิตอลด้วยนะ digital pressure gauge นะฮะ ค่อยๆป้อนลมเข้าไปช้าๆนะครับต้องป้อนช้าๆนะฮะห้ามป้อนเร็วนะ สังเกตดูตัวเลขนะครับ เป็นบาร์นะฮะ อ่าเนี่ยฮะเสียงออกแล้วนะฮะ วาล์วป๊อปแล้วที่เท่าไหร่ครับ อืมผิดหน่วยแล้วเนี่ย นี่ต้องประมาณนี้ฮะ สี่จุดสามนะฮะ สี่จุดสี่ ไม่เปลี่ยนแล้ว เพราะนั้นค่าสูงสุดคือ สิบจุดสี่ เราก็บันทึกไปที่ตรงนี้นะฮะสูงสุด สี่จุดสี่ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆลดความดันลงนะครับ อ่ะที่ สี่จุดศูนย์ นะฮะ ความดันหมด อันนี้ก็คือค่า ต่ำสุด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแก๊ปช่องว่าง นะประมาณ สี่ถึงสี่จุดสาม ตรงนี้ก็คือช่วงที่เขากำลังระบายความดันอยู่ อ่ะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่งที่เราบันทึกไปก็จะเป็นค่า สี่จุดสาม เอ้ย สี่จุดเท่าไหร่ สี่จุดสี่ อ่ะค่าสูงสุดที่เขาป๊อปนะฮะเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบเนี้ยอีกสองครั้ง นะก็คือครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็บันทึกค่าที่เขาป๊อปเอาไว้ ก็เป็นการจบการทดสอบวาล์วนิรภัย โอเคครับ เรียบร้อย